5 minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ลูนิโอที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรมนาซารองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความใน Mind Cafe นะครับ นูรานอาลีเป็นคนเขียนนะฮะ บทเรียนจาก Benjamin Franklin นะฮะ 5 เรื่องที่ Benjamin Franklin สอนเราได้นะครับ ข้อที่ 1เขาบอกว่าครูที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะอยู่ข้างๆคุณก็ได้ ตอนเด็กๆเนี่ย Benjamin Franklin เนี่ยเขาไม่ค่อยมีเพื่อนในโรงเรียนเท่าไหร่ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขา มีความสามารถเมื่อเขาค่อยๆโตขึ้นเนี่ยนะฮะคือเขามีความสามารถที่จะ connect กับผู้คนที่มาจากหลากหลายพื้นฐาน มากๆนะครับ เช่นจอห์น อดัมส์ จอร์จ วอชิงตัน โทมัส เจฟเฟอร์สัน อะไรแบบนี้นะฮะ ที่เจออาจจะเป็นทั้งพี่ทั้งน้องทั้งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ เหมือนกับรักษาความสัมพันธ์ของคนเหล่านี้ไว้นะครับเขาเคยพูดครั้งหนึ่งบอกว่า be slow in choosing a friend, slower in changing แปลว่าเลือกเพื่อนให้ดีนะครับ แล้ว slower in changing เนี่ยน่าจะหมายความว่ารักษาเขาให้อยู่นานๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอเพื่อนที่ดีแล้วนะครับ อยู่กับเขาพยายามใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ในการที่จะอยู่กับคนเหล่านี้เพราะเพื่อนหรือคนเหล่านี้นี่แหละจะพาคุณไปไกลๆได้แค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ ข้อที่2นะฮะ ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า better slip with foot than tongue แปลว่า slipping ก็คือการล้มเนี่ยนะฮะลื่นเนี่ยลื่นกับด้วย เท้าเนี่ยเช่นคุณไปเหยียบ เปลือกกล้วยเนี่ยนะฮะคุณก็จะเจ็บตัวแหละนะครับเจ็บหลังเจ็บอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดคุณลื่นด้วยปากแปลว่าคุณพูดออกไปแล้วแล้วคุณทำไม่ได้ หรือเปลี่ยนคำพูดทีหลัง โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้นำ นะครับ มันจะถูกบันทึกไว้นะครับแล้วก็ มันจะกลับมาทำร้ายคุณภายหลังดังนั้นลื่นด้วยเท้าดีกว่าลื่นด้วยลิ้นนะครับ ในการเมืองเนี่ยนะ Benjamin Franklin เคยบอกไว้เลยว่าการตัดสินใจผิดคือเปลี่ยนคำพูดไปเปลี่ยนคำพูดมาเนี่ยนะฮะมันอาจจะหมายถึงคือมัน deadly อ่ะคือมันอันตรายมากมันอาจจะไม่ส่งผลวันนี้แต่มันอันตรายมากจริงๆนะครับ ข้อที่3ฮะเขาบอกว่า don't throw stones at your neighbors if your windows are glass ความหมายคือว่าอย่าโยนหินใส่เพื่อนบ้านคุณถ้าเกิดว่าหน้าต่างคุณก็เป็นแก้วเหมือนกันนะครับคืออะไรก็ตามที่ทำแล้วมัน มันทำร้ายทั้งสองฝั่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามหา วิธีการอะไรก็ได้ที่จะลดความเสียหายกับทั้งคู่นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า เวลาคุณทำอะไรใครเนี่ยนะฮะจะไปทำอะไรใครเนี่ย เขาก็สามารถทำกลับมาได้กลับมาถึงคุณได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวิเคราะห์ดีๆก่อนจะทำอะไรกับใครนะฮะวิเคราะห์ให้ดีๆ ข้อที่4เขาบอกว่าให้ mastering the art of quick decision making ฝึกฝนการตัดสินใจให้เร็วและเฉียบคมนะครับผมชอบมากเลยนะเขามี4ประโยคผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ if it's a yes it's a yes คือถ้าคำตอบคุณคิดปุ๊บใช่มันคือใช่นะครับ if it's a no it's a no ถ้าคำตอบคือไม่ใช่มันคือไม่ใช่ if it's a maybe it's a no ถ้าคำตอบคือ ไม่ค่อยแน่ใจคือไม่ใช่ if it's a I'll think about it it's a no ถ้าคำตอบคือ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคือไม่ใช่เหมือนกันนะครับนี่คือลักษณะของการตัดสินใจที่ดี Benjamin Franklin เคยกล่าวไว้ว่า when in doubt don't คือถ้าสงสัยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอย่านะครับการตัดสินใจที่ดีเนี่ยนะฮะมาจากความมั่นใจมากๆมันคือถ้ามันจะใช่มันต้องใช่จริงๆนะครับไม่งั้นมันแปลว่าไม่ใช่ นะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือตอนที่เขาทำ รัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ยนะฮะเขาไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีระหว่างการให้อำนาจรัฐที่แข็งแกร่งกับการกระจายอำนาจเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็คิดแล้วประมาณเรื่องมันเป็นทำนองว่าในที่สุดแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเงียบ แล้วก็เงียบก็คือไม่นะฮะเพราะว่าเขาไม่แน่ใจนะฮะแล้วในที่สุด มันก็ออกมากลายเป็นทางที่ดีอ่ะสรุปว่าการไม่ตัดสินใจครั้งนั้นคือการตัดสินใจที่ดีใช้คำนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายครับเขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตแล้วโดยคิดถึงเรื่องระยะยาวเสมอเพราะว่าของทุกอย่างในชีวิตคุณเนี่ยมันมีระแบบสั้นกับยาว ระยะยาวเนี่ยในที่สุดแล้วจะเป็นของที่มีความหมายกับชีวิตคุณเขาพูดไว้แบบนี้นะฮะบอกว่า either write something worth reading or do something worth writing คือนอกจาก คุณลองเขียนบางอย่างที่คนอยากจะอ่านหรือทำบางอย่างที่น่าเขียนถึงแต่ว่า จะทำอะไรเนี่ยอย่าไปคิดถึงผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้นให้นึกถึงว่าระยะยาว เรื่องนี้เนี่ยคนเขาจะพูดถึงเรายังไงชื่อเสียงของเราจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องนี้นะครับและนี่คือแนวคิดของ Benjamin Franklin นะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น